นนท์ครับวันนี้มาพิสูจน์ digital sound check ใหม่ของอีซูซุเป็นไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกดีใจเป็นเกียรติครับ แล้วก็รู้สึกว่าก็ด้วยความที่มันเป็น
ศิลปินของเดือนไง
digital soundcheck อะรู้สึกว่ามันก็รีดศักยภาพของรถให้เราเห็นและ
เออ
ศักยภาพของเสียงของโรงหนังให้เราได้รู้เหมือนกัน
เออ เวอร์ชันใหม่เป็นไงบ้างสำหรับความรู้สึกของเรา
สำหรับเรามันก็จะ advance ขึ้นเรื่อยๆ advance ขึ้นเรื่อยๆสมรรถภาพรถดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ ใช้คำว่าอะไรดี สมบุกสมบันลุยขึ้นเรื่อยๆ
วัน เรื่อยๆเออ
แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ คนดูหนังเสียงก็สำคัญนะจริง
หนังเสียงสำคัญครับ เสียงเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่สำคัญของหนังมากๆเลยครับใช่
ๆเออเออ งั้นฝากหน่อยแล้วกันครับสำหรับ
ครับก็ฝากสำหรับใครที่ ปีใหม่ไม่มีแผนไปดูไปไหนไม่ไปไหนก็
เออ เออเออ
มาดูหนัง
เออเออ
พา ครอบครัวพาเพื่อนพาแฟนมาดูหนังก็ได้ครับนะฮะก็มาดูในโรงนะครับ
เออ
แล้วก็จะได้เรียกว่า
ได้ฟังเสียงเนาะ
ได้ฟังเสียงด้วยได้ฟังเสียงด้วยว่าคุณภาพของรถอีซูซูนี่มันดียังไง
อ่าเสียงในโรงหนังดีขนาดไหน
ใช่ เสียงในโรงหนังจะดีขนาดไหนครับก็อย่าลืมมาดูที่โรงภาพยนตร์ SF ครับ
ครับแล้วเรามีแผนไปไหนไหมครับปีใหม่ฉลอง
อ่าโอเค
plan
กับครอบครัว
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
รับงานเหรอหรือยังไง
ไม่มีไม่รับด้วย
อ่ะทำไมอ่ะ
เอาจริงเหรอ
นอน
ไม่รับ
ทำไมไม่ต้อง
เล่นที่บ้านเหรอ
พักพักพักคือเหมือนกับว่าช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เยอะก็รู้สึกว่าอยากพักนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ก็คืออยากนอนอยู่กับบ้าน
ก็คือไม่ได้มี plan ว่าไปไหนกับครอบครัวแต่มี
ไม่ได้มีแผนไปไหน
plan ให้ตัวเองไหมสำหรับตัวเอง
มีแผนกับเพื่อนนะครับช่วงต้นปีเลยปีใหม่ไปแล้วเลยปีใหม่ไปแล้วไปพักนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใกล้ๆกับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แสดงว่าช่วงปีใหม่ก็คืออยู่บ้านไม่ไปไหนเลย
อยู่บ้าน
อ๋อเหรอ
อยู่บ้าน
เนี่ย
อะไรนะฮะ
ทำอะไรดี
ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เป็นประโยชน์ฮะ ใช่
เออ
ทำตัวให้รู้สึกว่าไม่มีคุณค่าที่สุด
โอเค
เออเลิศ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 
ใช่ ทำตัวคือที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยเราเอาเวลาทั้งหมดของเราเนี่ย
เออทำงาน
จะทำงานไปแล้ว
ไปทำงานไปแล้ว
มันทำงานไปแล้วมันสร้างคุณประโยชน์ให้เราแล้ว
มีคุณค่าไปแล้ว
เออ
มันสร้างคุณประโยชน์ให้เราแล้ว มันสร้างประโยชน์ให้กับหลายคน
<laughs>
มันสร้าง value ของมันเองแล้ว
เออ
และเมื่อเราหยุดเราก็แค่ทำตัวให้ไม่มีประโยชน์ที่สุดเท่านั้นเอง
อ่
แล้วเราคิดว่าเราจะ
ใช่
า
ทำตัวไม่มีประโยชน์กี่วันครับ
คิดว่าน่าจะมาอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
คุ้มนะ
ถือว่าคุ้มนะ
อัน
คิดว่าน่าจะเพียงพอ เพราะ
เออ
ว่าถ้าไม่เพียงพอก็อาจจะไปเรื่อยๆแล้วอาจจะไม่ได้ทำงานอีกเลย
เออไม่ได้สิไม่ได้สิ
ใช่ใช่ กำหนดไว้ให้ตัวเองประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ใช่
อ๋อแต่เชื่อได้อย่างสัก2-3 วันก็
2-3 วันเดี๋ยวก็เพลอละก็ฟุ้งละเริ่มลุกมาทำนู่นทำนี่ละใช่
วางไว้หรือยังว่ากิจวัตรประจำวันตื่นเช้ามาจะทำอะไรก่อนอย่างแรก
นอนครับนอน
นอนก่อน
อยู่บนเตียงเท่านั้น
เออ
ข้าวก็จะไม่สั่งข้าวก็จะแบบว่านอนนอนแล้วก็แบบเออหิวข้าวจังเลยนะขี้เกียจไม่สั่งละแล้วก็นอน
เออ
นอนต่อไปเรื่อยๆใช่
แต่ทำอย่างนั้นจัง
จริง
ทำไมทำไม่ได้
ลองดูไหม ลองดูไหม
ทำไม่ได้เงินเท่านั้น
เคยเออ
เออแต่
เงินเท่านั้นที่
เคย
ไม่
นอน
ทำอย่างนี้ไหมคะ
แต่ว่า mindset นี้มันดีนะว่าแบบคนเรามันไม่ต้องมีคุณค่าตลอดก็ได้เนาะนะนนท์เนาะ
เราไม่ได้เรา คือถ้าใครเขามีประโยชน์ให้เขามีไป
เออ
เราไม่ได้ต้องมีตลอดเวลา
เออ
ใช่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 
แล้วจะปิดกั้นโซเชียลเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ดีท็อก
คิดว่าคงอยู่บ้านเฉยๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคงก็ถ้า
อยู่กับตัวเอง
social detox ได้ก็ social detox บ้าง
เออ
ใช่ ใช่ครับ
ขอย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
สตาร์ลิมปิก
สตาร์ลิมปิก
อุ้ยเราซีนใหญ่มากอ่ะ
เซ็งแจ๋วสุด
ก็ใหญ่มั้ง
ใหญ่ซี่ใหญ่ซี่
<laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่มั้ง
หลายคนบอกว่าเป็นซีนใหญ่มากสำหรับนนน
คือถ้าเทียบกับคุณ เมทาวินแล้วเนี่ยผมไม่รู้จะใช้คำว่าใหญ่ได้จริงๆไหมใช่
เอ อ
หรือแม้กระทั่ง น้องๆ6คนเจมโฟร์ปอนภูวินแล้วก็เพิร์ธซันต้าเนี่ยไม่รู้จะสู้ได้จริงๆไหมใช่แต่เราก็มีทางของเรา
เออ เออ เออ
เรามีทางของเราเรามีทางของเรา
กับโชว์ในวันนั้นหลายคนบอกอุ้ยได้ว้ากเต็มที่
ครับ โอ้ครับก็ เรียกว่าไม่มีทับทางใคร
เออ
<laughs> คือเราเห็น setlist แล้วเราเห็น setlist แล้วว่าทุกคนมาแบบ น่ารักสดใส
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีบางอย่างขาดหายไป
เออ
เรามาเติมตรงนั้นให้
เติมเต็มเนาะเติมเต็ม
<laughs> เรามาเติมตรงนั้นให้ก็เลย
อันนี้เป็นแรงความคิดของเราเลยเป็นคนเสนอเข้าไปเลยว่าเราอยากได้
มาเติมเต็มให้มันเสียงดังขึ้น
ไม่
แบบนี้
คือด้วยความที่เดี๋ยวกุมภาเรามีคอนเสิร์ตนะครับเรามีคอนเสิร์ต
เออ
Riser นะครับ First Rise
เออ
ซึ่งกลัวคนไม่เห็นภาพ
อ๋อ
เราก็เลยทำให้ดูก่อน
กลัวคนไม่เห็นภาพเราก็เลยเรียกว่า
ตัวอย่างเหรอ
เราเอาเป็น appetizer เราแบบว่า
เออว่าจะมีภาพนี้แหละ
เรามีสักโชว์หนึ่งไหมครับที่แบบว่าทุกคนจะได้รู้ว่ามาดูคอนเสิร์ต Riser The First Rise แล้วเนี่ยจะได้เห็นอะไรบ้างอันนี้คือตัวอย่างในวันนั้นครับใช่
อาจจะเห็น เออ
แต่ถือว่าได้ปลดปล่อยไหมอ่ะนนท์
เออ
เรียกก็ปลดปล่อยแหละมั้ง
เออเพราะว่าขนาดนั้นเลยอะเนาะ
เออ
ใช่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 
เหมือนแบบ เราจะดังอยู่คนเดียวเพราะคนอื่นเขาจะมาแบบหมายถึงว่าความปลดปล่อยใน
อ๋
จาก
การเออ
เออ
อความหนักหน่วงในการ
เออแต่คนอื่นเขาก็จะมาเรียบเรียบ
หนักหน่วงของดนตรี
เออ
หวานหวานๆเป็นจิ้นๆไง
ใช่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 ก็ ไม่ทับทางใครดี
เออ
เออ
ใช่ใช่ก็
เป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่ใช่เป็นทางของเรา
เออ
ใช่ซึ่งใคร อาจจะคน get อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราชอบแต่เออ
เออเตรียมพอเตรียมตัวมาขนาดไหนสำหรับโชว์วันนั้นสำหรับเออโชว์นั้น
โชว์วันนั้นนะครับ โอ้ เต็มที่ครับ1 วันถ้วน
<laughs> จริงเหรอ
คนในมิรา
ซ้อม1 วันถ้วน
เออโอ้ยแต่แดนเซอร์นี่เธอก็ไปได้กับเขาเลยนะที่เออ
<laughs> ใช่ ใช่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 เราก็เรียกว่าอะไรอะโยนไอเดียให้เขา
เออ
ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
เออ การประกบกับทั้งคริสทั้งเพิร์ธเออ
เพิร์ดครับก็เรียกว่ารู้มือกันอยู่แล้วสองคนนี้รู้มือกันอยู่แล้วใช่ใช่จริงๆขาดคนนึง
อ่า คือใคร
วิลเลียม
อ๋อโอ
แต่วิลเลียมวันนั้นเขารับผิดชอบเยอะละเขารับตั้งแต่โกลเด้นเปิดวันเลยเปิดหัววันเลยก็เลย
้ เออ เออเออ
อ่ะน้องน้องพักก่อนเดี๋ยวพี่ลุยให้เดี๋ยวไปเจอกันในคอนใช่
เออ เอออ่า แสดงว่า RISER จะได้เห็นแน่สี่คนเนี่ยสามคนเนี่ย
เห็นแน่ๆเห็นแน่ๆมันมี
เออ
stage collab แน่ๆครับมันมี stage collab แน่ๆแล้วก็มันมีโชว์ของแต่ศิลปินแต่ละคนที่จะเรียกว่า
อืม
เป็นการ represent ความเป็นตัวเองแหละ represent ความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมกับเพิร์ธก็จะอาจชัวร์อยู่แล้วว่าอาจจะ
อ่า
ร็อกอะไรอย่างเงี้ยใช่ LYKN ก็จะแบบ perform อย่างดูเดือด
พอ เออ
ใช่ก็เดี๋ยวไปดูกันในคอนเสิร์ตครับก็คิดว่าน่าจะ โครงโชว์ใกล้เสร็จแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะได้มีการเริ่มซ้อมเริ่มเรียกว่าเริ่มดีไซน์โชว์เริ่มอะไรกันและหลายๆคน
ภาพการเป็นศิลปินของนั้นมันดูชัดขึ้นเรื่อยๆเราจะ
ครับครับ
balance ยังไงระหว่างภาพของการเป็นนักแสดงกับภาพความเป็นศิลปิน
ไม่ balance ครับก็เอาศิลปินหลักเลยใช่
ศิลปินเลย
ศิลปินหลักไปเลยแล้วก็งานแสดงมีเมื่อไหร่ก็เล่นเมื่อนั้นใช่ครับ
อ๋อ
ใช่
เราเป็น
อะไรนะครับ
การ
แสดงคือเสริมแล้ว
แสดงเป็น จ็อบเสิร์ฟ
คือแสดงเนี่ยเป็นงานที่เป็นงานกลุ่ม
เออ
อ่างานกลุ่มเลย
เป็นงานกลุ่มซึ่งเราไม่สามารถเดินไปเข้าไปหาผู้ใหญ่แล้วบอกว่าพี่ครับผมอยาก
คนเดียวได้
on ตอนนี้ครับผมอยากถ่ายตอนนี้ผมอยากมันไม่ได้มันใช้ระยะเวลาในการทำเยอะแต่เพลงเนี่ยมันสามารถเราสามารถ
เออ
โซโล่ได้เนาะ
จบได้ที่ตัวเรา มันจบได้ที่ตัวเราก็เราก็จะยึด
เออ เออ
part ศิลปินเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ part นักแสดงก็จะแล้วแต่วาระตามโอกาสว่าโอเคมี cast ก็ไป cast
อืม
มีเล่นก็เล่นก็ถ่ายไปก็รอให้มันตามเรียกว่าอะไรตาม process ไปเรื่อยๆใช่
ในมุมของการเป็นศิลปินในรอบปีตลอดปีที่ผ่านมาในปีนี้ความรู้สึกของตัวเองเป็นไงบ้าง กับการทำหน้าที่ตรงนี้
สนุกครับสนุกครับคิดว่าได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็คิดว่าเริ่มตอบตัวเองได้ในหลายๆหลายๆเรื่อง
อืม
ไม่ว่าเป็นทาง
มันคือทางเรา
ใช่ใช่ทางเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็
มันเห็นภาพมากยิ่งขึ้นใช่ไหม
มัน
มันเห็นภาพมากขึ้นมันเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็งาน
อืม
part นี้ก็ค่อยๆมีเรื่อยๆครับ
พอเห็นภาพมากขึ้นจุดหมาย
เออบอกจะต้อง
เออ
ตั้งโกไว้ไหมว่าจะต้องไปถึงขนาดไหน
ใจ
จุดหมาย
ระดับไหน global ไหมอะไร
ก็ ทำไปเรื่อยๆแหละครับ <laughs> ทำไปเรื่อยๆครับก็คงอยากมีคอนเสิร์ตอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อืม
แต่ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
จากศิลปินเป็นหลักเลยนะตอนปีหน้าถ้าเกิดจะได้เห็นกันในรูปแบบนั้น
เรียกว่า part ที่ผมควบคุมได้ดีกว่าครับ part ที่ผมควบคุมได้จะเป็น
อ่า
part ศิลปิน part ที่สามารถโฟกัสได้อย่างเต็มที่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อย่างเวลาเราโยนไอเดียไปใน part เนี่ยคุณแกงเขาว่าไงบ้าง
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เห็นไอเดียเขาจะเห็นเป็นชิ้นงานเลยว่าอันนี้ไปทำมาใหม่
อ๋
<laughs> อันนี้ไม่น่า work น้องชายอันนี้น่าจะหนักไปหน่อยอันนี้น่าจะ
อ๋
แสดงว่าทุก
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ
ขั้นตอนคือณนนท์ตัดสินใจเองก่อนเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่เรา จะสามารถเราจะ
อ๋อ
เรียกว่าอะไรดีเราจะสามารถpresent
present
ความเป็นตัวเองได้เยอะแล้วก็ทำงานเองได้ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โดนปัดตุ๊บเยอะไหมครับ
อะไรนะครับ
โดนปัดตุ๊บเยอะไหมที่สิ่งที่เราเสนอไป
เออ
โอ๊ยเป็นเรื่องปกติ
ครั้ง อ่า
เป็นเรื่องปกติคือปัดตกก็โอเคพี่เดี๋ยวผมมาใหม่
อ่
เออ
<laughs> เดี๋ยว
า
แสดงว่า
ผมมาใหม่
ไม่ท้อ
ไม่มีท้อ
ไม่ท้อ
ไม่มีท้อไม่มีท้อเราท้อไม่ได้เพราะว่าเราทำได้อยู่อย่างเดียวตอนนี้
เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะว่าการถ่ายละครเราก็ต้องรอคนอื่นใช่
อ่า
ก็คงไปขายอัลบั้มสาม
อืม
อะไรนะครับ
อัลบั้มสามอัลบั้ม
อัลบั้มสาม
ขายถึงอัลบั้ม6เลยครับแต่ตอนนี้เขายังไม่ซื้อใช่
โอ้
ไม่ซื้อด้วย
ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ คือขายเราขายเราขายเป็นแบบว่าแผนชีวิตเราขายแผนชีวิตอ่ะเดี๋ยวปีอีก2 ปีเราจะทำอันนี้ปี2ปีเราจะทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเรื่องเนี่ย
เหมือนทำประกันเลย
ใช่ใช่เป็นประกันเป็นประกัน
อยากเยอะ
ใช่เพราะในเมื่อเราเซ็นอยู่กับเขาแล้วเราต้อง
แต่
เออเออเออ
ฝากชีวิตไว้ที่เขาละ
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่ง
ซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ความสามารถเราด้วยใช่
เอ
ทำให้เรา
ใช่ครับ
อ
แกร่งขึ้นทุกวันเนาะกับการถูกปฏิเสธ
เรียกว่าอ่ะใช่แกร่งขึ้นทุกวันใช่ภูมิต้านทานมีภูมิต้านทาน
เออเรื่อง เออ
ภูมิต้านทานการโดนปฏิเสธเป็นเรื่องปกติใช่
เราต้องลดเลเวลลงมั้งไหมความดุดันอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกเออเพลงมันจะได้เข้าถึงคนฟังได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยลดเราลดเราลดเราลดคือด้วยอัลบั้มเนี้ยมันอาจจะมีความหนักด้วย
เออ
ด้วยตัวคอนเซปต์ของมันด้วยคอนเซปต์ของมันเรื่องที่อยากจะเล่าอะไรเดี๋ยวปีหน้าเรากลับมาเหมือนเดิมละเรากลับมาแบบเข้าถึงง่ายเข้าถึงง่ายเราเรียกว่าเราพอจะเจอทาง ที่ชัดตรงกลางตรงกลางตรงกลางใช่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 
จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักไหมที่ไม่ต้องไปสายรักสายแบบ
เออ
ตะโกนอะไรอย่างงี้
เราก็ไม่ได้วัดตลอดนะเราก็เจ็บคอเหมือนกัน
เออก็ถึงบอกไงว่า
<laughs> เราก็เจ็บคอเหมือนกันนะ
ก็ถึงบอกไงกลางๆของเราคือแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรอย่าง
เออ
ไม่กลางๆก็ฟังง่ายฟังง่ายฟังง่าย
งี้เข้าถึงง่าย
เพ
ฟังง่าย
อ๋อ
ลงรักแบบหนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ย
เพลงรักแบบ ตะโกนรักเขา
ตะโกนรัก
ใช่ ใช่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 
โอเค
อะไรนะครับ
เออเพลงเศร้า
เพลงรักยาก
โอ้ย
เพลงรักยากมาก
ทำไมอ่ะ
อืมอ่ะทำไมอ่ะ
มันเรียกว่าอะไรเดีย คำว่ารักมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะนิยามไง
โอ้ยนี่ไงได้แล้วนี่ไง
ใช่แล้วก็เขียนไม่เคยได้เลยนะ
คอนเซปต์มาแล้วนี่ไง
คอนเซ็ปต์เนี้ยมาประมาณ6 ปีแล้วยังเขียนไม่ได้เลย
เออไม่ได้แล้วจริงเหรอเออ
ใช่
แปลว่าจะ
ใช่
เออ
มีโอกาสได้ฟังนะ
เออ
คงมีครับคงมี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 แบบว่าเราก็ต้องไปเพลงรักบ้างอะไรบ้างใช่ใช่ใช่
ลากอ่า
แล้วก็มีเต้นหน่อย
โอเคครับนนนท์
มีนิดนิดหน่อยใช่
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 